ถวายความเคารพทั้งหมดตรง
งานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารภาคเอกชนที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ มีจิตปลื้มปิติสิงหาคม พุทธศักราช 2545 เฉลิมพระเกียรติ พระบาทภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะที่ทรงเป็น วันพระบิดาแห่งฝนหลวง เนื่องด้วยเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริ ที่จะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ ในการบังคับเมฆให้เกิด วันพระบิดาแห่งฝนหลวงได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ข้าพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบิดาหลาย ขอน้อมถวายความจงรักภักดี และขอตั้งปณิธาน น้อมนำแนวพระราชดำริ ที่พระราชทานไว้ ไปปฏิบัติ
พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทั้งหมดแถว ตรง พัก
โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ศรีสะเกษนะคะ จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานค่ะ โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ศรีสะเกษนะคะ จากหน่วยงานในสัง
มันเป็นหยังเพราะมันบ่ได้แต่แรกเลย
ตอนนี้เราได้ทำไหมฮะนี่
ปีนี้ทำ
ยังไม่ได้ทำนะผมจะไปดู คิดว่าจะคิวยัง อ๋อเหรอผมไปเมื่อวันซืน หรือเมื่อวาน กำลังไหลลงเลย